สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมการปฏิบัติหน้าที่ของกลุ่มพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ สังกัดกรมพัฒนาชุมชน อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่แรกของลุงถนัดพิมพ์แสนค่ะ พื้นที่หมู่แปด บ้านวังเงิน ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งไร่ค่ะ สภาพพื้นที่ก่อนเข้าร่วมโครงการ เป็นที่นา ระยะทำนาติดต่อกันมาเกินสิบปีแล้วนะคะ โดยมีบ่อน้ำในพื้นที่ใกล้เคียง ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม หน้าน้ำมีน้ำท่วมขังระยะสั้นๆวันนี้เจ้าหน้าที่นักพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนามร่วมกับทีมช่างอบต.ตำบลชัยนามลงสำรวจพื้นที่วัดระดับและทำหมุดหมายในการปรับสภาพพื้นที่ในครั้งต่อไปค่ะ โดยมีเจ้าของพื้นที่ลุงถนัดกำหนดจุดให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแปลงที่สองค่ะ คุณธนบดีธนัทชายาสิน พื้นที่หมู่แปด บ้านร้องส้มมวง ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่เข้าร่วมโครงการสามไร่ค่ะ สภาพพื้นที่ก่อนเข้าร่วมโครงการเป็นที่นานะคะ ทำนาติดต่อกันมาเกินสิบปี ต่อมาได้ปรับสภาพพื้นที่เป็นไร่นาสวนผสมค่ะ สภาพดินร่วนปนทราย มีบ่อน้ำขนาดเล็กอยู่ในพื้นที่สองบ่อ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม หน้าน้ำมีน้ำท่วมขังระยะสั้นๆ เจ้าหน้าที่นักพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนาม ร่วมกับทีมช่างอบต.ตำบลชัยนาม ลงสำรวจพื้นที่วัดระดับและทำหมุดหมายในการปรับสภาพพื้นที่ในครั้งต่อไปค่ะโดยมีเจ้าของพื้นที่คุณธนบดีกำหนดจุดให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและแนะนำหากเกิดปัญหาในการปฏิบัติงานให้ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมต่อไปได้เลยค่ะ แปลงที่สามค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านกนิกา ล่อเทศ พื้นที่เข้าร่วมโครงการหมู่เจ็ด บ้านเนินครี ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งไร่ค่ะ สภาพพื้นที่ก่อนเข้าร่วมโครงการเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ เจ้าหน้าที่นักพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนาม ร่วมกับทีมช่างอบต.ตำบลชัยนาม ลงสำรวจสภาพพื้นที่ สภาพพื้นที่เป็นที่สามเหลี่ยมคางหมูหน้ากว้าง หลังแคบค่ะ ต้องมีการออกแบบพื้นที่เป็นพิเศษ เจ้าของพื้นที่รับทราบ รอการดำเนินการต่อไปค่ะ มาถึงแปลงสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ แปลงที่สี่ของป้าเสนอเขียวพันธ์ พื้นที่หมู่สอง บ้านวังบอน ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่เข้าร่วมโครงการสามไร่ค่ะ สภาพพื้นที่ก่อนเข้าร่วมโครงการเป็นที่นา ในพื้นที่มีบ่อน้ำอยู่แล้วหนึ่งบ่อ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม หน้าน้ำมีน้ำท่วมขังระยะสั้นๆ เจ้าหน้าที่นักพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนาม ร่วมกับทีมช่างอบต.ตำบลชัยนาม ลงสำรวจพื้นที่ค่ะ โดยเจ้าของพื้นที่ได้มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่นักพัฒนาต้นแบบตำบลชัยนาม และทีมช่างอบต.ตำบลชัยนามได้ลงสำรวจพื้นที่ วัดระดับและทำหมุดหมายในการปรับสภาพพื้นที่ในครั้งต่อไปค่ะ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการปฏิบัติงานขั้นต่อไปของโครงการโคกหนองนาในพื้นที่ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกต่อไป ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ